ร้านนี้ทีเด็ดคืออะไรครับ
แม่ค้าค่ะ
<laughs> แหมไม่น่าเหมือนไปเข้าทางเขามานะ
ส้มตำตามสั่ง
อ๋อตามตามสั่ง
เพราะว่าสั่งทุกครก
อะไรได้นิยมสุดครับ
ตำป่ากับปูร้าค่ะ
อ๋อตำป่าผมจะ พื้นฐานเลยเนาะปูร้าเนี่ยเนาะ
ใช่พื้นฐานเลย
อืม หอมอ่ะ อืมเคล็ดลับความอร่อยตรงไหนฮะ
ผงชูรสค่ะ
<laughs>
ชิมไหมคะ ลองชิมไหมคะ
โอ้ย
ขาดไม่ได้นะผงชูรสเนี่ย
อืม
ใช่มันเป็นของคู่ไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
นะครับอืมไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดเทครกใช่ไหม
ฮะ บิดใช้บิดเอา
<chuckles>